สารคดีเทิดพระเกียรติชุดทศมมหาราชาสายทานพระเมตตาสู่แผ่นดินพระราชพิธีศีสัจปาลการเสกน้ำพระพิพัฒน์สัตยาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมหาราชวังเมื่อวันที่27ทธันวาคมพุทธศักราช2515เวลา15นาฬกา พลตรีพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าพานุพันยุคนเสด็จไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการเสกน้ำพระพิพัฒสัตยาเมื่อเสด็จถึงพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงศีลพระทรงก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ทวาทศปริศ บทสวดมนต์สิบสองตำนานเมื่อพระสงฆ์จเจริญพระพุทธมนต์ทวาทศป,ปริจจบแล้วพระราชครูวามเทพมุนีรามเวทีศีสยศาสตร์อนุสดุดภวาตโกศลอ่านฉันสดุดี